เข้ามาเลย
หลวงพ่อวันนี้ปู่พญาครุฑมาพูดได้ด้วย มา
หลวงพ่อ
เดี๋ยวก่อนนะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จใจเย็น
มึนหัวน่ะน้องอ่ะ จะไป
เป็นไรลูก
มึนหัว
มึนหัวตั้งแต่ตอนที่
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ถวายสังฆทาน
ถวายสังฆทานอ่ะ
ตอนถวายสังฆทานเหรอ
อาจจะไปอีก
เอา วิญญาณองค์ใดวิญญาณตนใดอยู่ในร่างนี้ให้มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศล ให้ได้มีบุญมีบารมีให้มีความสุขความเจริญโล่งโปร่งเบาหายคลายออก ให้
เอาเถอะแม่เมื่อ
เป็นผู้มีความสว่างไสวมี บุญให้มีโชคมีลาภให้มีความแข็งแรงส่องใสเบิกบานด้วยเทอญ
โป้อ้วน
เธอ เธอไหว้องค์ไหนป่ะ
ปีโป้
เธอไหว้องค์ไหนอยู่ป่ะ องค์ไหน
อยู่นอกขายตลาดเช้า
นับถือองค์ไหน
พ่อร้องไห้
ใช่ไหม
ฮะ
เสด็จพ่อร้องไห้
อยู่ด้านนอก
พ่อ
เสด็จพ่อร้องไห้
เสด็จพ่อรอห้าครับ
รอห้าเหรอ ซึ้งมากไหม
ระลึกถึง
รู้สึกว่าเป็นอะไรเป็นลูก เป็นลูกเป็นนางสนม เป็นมเหสี ลองให้ตำแหน่งตัวเองสิ ตำแหน่งอะไรลูกเอ๋ย
คือขายอยู่ด้านนอก อ้วน
เธอ
ตัวดำๆนะเด็กตัวดำๆขายอยู่ด้านนอก
มีตำแหน่งหรือเปล่า ไม่รู้แต่ว่าผูกพันกับเสด็จพ่อรอห้า เห็นเมื่อไหร่อยากจะร้องไห้ใช่ไหม รู้สึกผูกพันมากมายใช่ไหม
มา
ว่ามา เอาแว่นออกสิ เขาเป็นลูกเสด็จพ่อรอห้าเหรอ
ครับ
ไปขอจากที่ไหนมา
ขอที่ร้านพระรูปครับ
อ๋อเธอไปขอรอนพระรูปมาเหรอ
ครับ
แล้วเขาเคยออกอาการอะไรบ้าง
ไม่เคยครับก็
ไม่เคยแบบแสดงอาการเป็น นางสนมหรือเป็น
ไม่เคยครับ
ราชธิดา เธอรู้สึกเธอเป็นอะไรตำแหน่งเธอ
ไม่รู้
รักรักแบบว่าผูกพันหรือเปล่า หรือรักแบบว่า
ลูก
รักพ่อ
ลูกลูก
รักแฟนหรือรักพ่อ น่าจะเป็นแฟนใช่ไหม
ไม่รู้อะค่ะ
มาสมมติเรามีความรู้สึกคนเนี้ย ฉันชอบฉันอยากจะแบบอยู่ใกล้ชิดคุยกับเขาฉันอยากจะแบบถ้าสมมติว่ารักแบบพ่อฉันอยากจะไปเกาะแขนเขาฉันอยากจะแบบ ไป แบบอะไรอ่ะ ไปไป ไปกอดคอเขาอะไรเงี้ย
ลูก
เธอมีความรู้สึกไง
และแค่รู้ว่าระลึกถึง
นึกถึงและลึก
ระลึกถึง
แล้วนึกถึงอย่าง
ถึงเจ้าค่ะ
มีปัญหาอะไรก็
เดียวครับรู้แค่นึกถึง
นึกถึง
เวลามีปัญหาก็นึกถึง
นึกถึงเหรอ
นึกถึง
นึกถึงแล้วได้อะไรบ้างนั่งที่ผ่านมา
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
เป็นที่ยึด
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ
ยึดเหนี่ยว
แล้วได้แหละสมมติว่าเจอปัญหาเช่นอยากจะไปสอบแล้วก็ ไปแข่งกับใครขอให้ได้สำเร็จเธอพ่อเอ๋ยแม่ช่วยลูกด้วย หรือเธอจะเป็นมเหสีเอกก็เปล่า
ได้กระทรวงพาณิชย์นี่
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
จากกระทรวงเกษตรอุตสาหกรรมมาได้
ไม่มั่นใจ
นะ
ครับอยู่ดี
ไม่รู้
เพราะเป็นอะไร
ไม่น่าได้ได้
บอกบอกหลวงพ่อหน่อย
ทุกมาได้กระทรวงพาณิชย์นี่หลวงพ่อเขาอยู่ดีไม่น่าได้ เขา
แข่งเยอะ
แต่เขาอธิษฐานถึงรอห้าบ่อยใช่ป่ะ
เขาไปขอ นั่นเนี่ย เดตีอะไรเขาเนี่ยที่โรงเรียนเก่าเขาสมัยก่อนนะ
เสด็จเตี่ย เดี๋ยวก่อนเสด็จเตี่ยหรือว่าเสด็จพ่อรอห้า
คือ
เสด็จเตี่ยนี่ลูกเขานะกรมหลวงชุมพรนะ
ครับครับเขาเขาเรียนอยู่ที่
มหาลัยอะค่ะ
มหาลัยที่เขา
ก็เรียนอยู่ที่มีมีเสด็จเตี่ยอยู่ที่นั่น ก็เกี่ยวข้องกับท่านพ่อรอห้า
แสดงว่าเป็นลูกหลาน
แล้วก็ที่ทำงานก็เกี่ยวกับ พ่อรอห้าเป็นที่นั่นก็มีลูกท่านพ่อรอห้ากรมจันทร์
คือ สรุปแล้วพอพ่อรอห้าจะคุบอยากจะจะใกล้ชิดสนิทสนมมากกว่าใช่ไหม รู้สึกแบบว่าผูกพันใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยเธอกี้เธอก็มีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้น
เมื่อกี้
มีความรู้สึกอะไรเปล่า
ที่หนูร้องไห้อะลูกหนูรู้รู้สึก
อยากจะร้องไห้เหรอ
แค่ระลึกถึงเลย
ระลึกถึงแล้ว
มาอยู่ดีก็ร้องอ่ะหนูไม่รู้
แล้วนึกถึงเหรอ
ร้องเองเหรอ
หนูก็ไม่รู้หนู
ไม่รู้จะไปร้องเพื่ออะไรแต่ก็ร้อง
ระลึกถึงแล้วร้อง
ใช่เปล่า
เมื่อกี้เขาบอกเขาเวียนหัว
ใช่
เออเวียนหัว
พ่อรอห้า พ่อรอห้า
ใช่ไหม
เด็ดพ่อรอห้าใช่
เห็นแล้วเป็นยังไงคะ ความรู้สึก
เหมือนหลวงพ่อ
ไม่ ไม่รู้ ไม่ได้รู้สึก อะไร
อยู่เฉย
อะ อ้าวนี่หลวงพ่อเหรอ
<laughs>
เรา ลูกเกิดผลเลยนะ
กระทรวงเขาไม่น่าได้ครับชื่อมัน มีแต่เด็กที่เขาเส้นเขา
อ๋อ
เดี๋ยวเธอผูกพันกับเขาเหรอ
สอบได้เฉยเลยใช่ไหม
ครับ
เนาะนี่หลวงพ่อเหรอ
ๆอ่า
ไป ฮะ หลวงพ่อ
อืมหลวงพ่ออะ
<laughs> เหมือนกันไหม
คล้ายๆ
คล้ายๆกัน
ใช่ไหม
ตอนแรกเธอมองว่าเป็นอะไร
พ่อเหรอ
เหรอ
เราใกล้ๆเอาหลวงพ่อเหรอ อ๋อหลวงพ่อ คล้ายๆค่ะ
เหมือนกัน
คล้ายๆ
ตอนแรกนึกว่าตอนหนุ่ม
นึกว่าเสด็จพ่อ
เอ
รอห้าตอน
อเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนเหมือนเลย
เออเหมือน
แล้วเธอร้องไห้เพื่ออะไร
ไม่รู้อยู่ดีมันก็มันก็ไหลออกมาเลย
บอกไม่ได้เหรอ ไหลเองเหรอน้ำตาไหลเหรอ
อืมซึ้งอะไรไม่รู้
มันซึ้ง
มันซึ้งครับ
อะไรอะ
นะ
มันซึ้งครับ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
อยู่ๆมันก็ไหล
ซึ้งหรือเปล่า
<laughs> น้ำตาไหล
อืม
<laughs> มีความผูกพันไหม
ไอ้พวกที่เขามี เรื่องเกี่ยวกับรอห้าหลายคนแล้วนะมันเป็นหมอด้วยมันมานั่งน้ำตาไหล <laughs> ไม่รู้ไหลบอกว่าเธอไหลไม่รู้มันไหลเอง แล้วไอ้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 นั่นก็อีกคนหนึ่งมันมีกี่คนแล้วไม่รู้กี่คนหลายคนแล้วนะ ก็คงจะมีความผูกพันกับเสด็จพ่อรอห้า รู้สึกเหมือนเหมือน เหมือนคุณเคยป่ะ
รู้แค่ระลึกถึงเฉยๆ
อะไรนะ
รู้แค่ระลึกถึงเฉยๆครับ
รู้แค่ระลึกถึงเฉยๆนึกถึง
ระลึกถึงแล้วทำไม ต้องมาระลึกถึงที่นี่ เขาไประลึกที่บ้านกับ
นี่ตอนที่จิ้มไปแล้วมันอยู่ดีมันก็
จืดขึ้นมาเลยเหรอ
มันก็ร้องร้องไห้ ออกมา
พอจิ้มปุ๊บร้องเลย
จิ้มปั๊บร้องไห้เลยเหรอ
ไม่จิ้มแล้วมันเหมือนอยู่ดีมันก็ร้อง
เขาเรียกว่าทวิภพแบบว่าทวิอะไรวะ
กลับแล้ว มาคืน
เรื่องไอ้หนังเรื่องอะไรวะ
ทวิภพ
แล้วก็ตอนที่สวด
คือต้องมาฟูไหม
ท่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ท่องหูมึนหัวแบบ
ท่องถวายสังฆทานเมื่อกี้ค่ะ
หูมึนแบบ
มึนหัวเลยเหรอ
มึนมึนตลอดเลยอะ
ตอนรู้สึกว่ามันมันมันผิดปกติแล้วใช่ไหม แล้วทำไมต้องไประลึกถึงรอห้า
ก็หลวงพ่อถามว่าเราระลึกถึงใคร
อ๋อแต่ว่าอาการนี้มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวใช่ไหม
นึกถึงใคร
ตอนนั้นน่ะ มันเอ้ยมันทำไมไม่โล่งแล้วมันรู้สึกอึดอัดแน่นหัวใช่ไหม
ไปหลายเที่ยวแล้วนะที่เขามาเขาบอก
ไปหลายเที่ยวเหรอ
มาทุกทีนั้น
เวลาที่ ที่เวลาท่องหรือว่า กรวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูจะมึนหัว
เหรอ
หลวงพ่อสวดทีไรเขาจะบอกทุกทีเขาจะมึนหัวทุกที
เหรอ
ดูในคลิป
เข้ามาตรงเนี้ย
อ๋อเคยมานี่แล้ว
เออเป็นคนในพระ
มาหลายครั้งแล้วมาหลายครั้งแล้ว
อ๋อ
ราชวังเว้ย
เคยเคยอยู่ในพระราชวัง <laughs> อ่า
เออ เขามาหลายครั้งแล้วแล้วเขาก็จะบอกเลยหลวงพ่อสวดจะมึน
คราวที่แล้วอ่ะมัน
เหรอ
เธอน่าจะไปเกี่ยวข้อง กับไม่รู้จะเป็นเขาเรียกอะไรวะพระราชธิดาหรือเป็นพระมเหสี เพราะ รอห้าเขามี พระอะไรวะพระมเหสีพระชายาเยอะไง
อืม
เขาก็ถือว่าลูกหลานเขาและเขาก็เป็นคนที่แบบว่า
มีหลาย
แต่ทำบุญตั้งแต่เล็กแล้วตอนนั้นแต่เด็ดยาเด็ดยา
ผู้ ผู้หญิงคนไหนก็ตาม
โอ้ยทำบุญ
ถ้าไปอยู่ในสังกัดเขา
เหรอ
จะรักเขามาก เขาจะเป็นคนที่แบบว่าผู้หญิงอะไรอาวรณ์ผู้หญิงจะแบบว่าแค่ได้เห็นหน้าก็จะแบบมีความสุขเห็นหน้าก็รู้สึกแบบว่าผูกพันแบบเขาคงแบบประเภทแบบว่าเป็นเจ้าแห่งเมตตามหานิยมอะไรเงี้ย ซึ่ง พลังงานเขามีเขาเป็นเทพบุตรอะไรของเขาอยู่บนสวรรค์นี่แหละ แล้วพวกนี้ก็อาจจะเป็น พวก เขาเรียกอะไรวะ เทพธิดาทั้งหลายที่ปฏิบัติรับใช้ลงมาเกิดพร้อมกัน และก็ต้องมาปฏิบัติรับใช้ต้องมาแบบสร้างบารมีไปร่วมกันนั่นแหละ เธอก็เลยมีอาการผิดปกติณเวลานี้ยังปกติอยู่เปล่า ยิ่งหนักขึ้นอีก
มึน
มึน
บอกไม่ถูกเหรอ อะไรนะ
มึนหัว
มึนหัว
มึนๆครับมึนหัว
มึนหัวเหรอ ไม่เธอรู้สึกว่าอยากจะแบบ อยากแบบกระโดดโลดเต้นเหมือนเด็กที่เวลาไปเจอพ่อหรือว่าเธอ แบบว่าอยากจะไปเอาขนมนมเนยมาให้แฟนกินอะไรเงี้ยความรู้สึกเธอแบบไหน
แต่เขามีแฟนไม่ได้อะ
ฮะ
ก็ประสบความสำเร็จเรื่องความ
เขามีแฟนไม่ได้
ไม่มีแฟน
ไม่ให้มีเพราะว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ มีไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นคนของเจ้า
แสดงว่าเป็นมเหสี
โดนสาปแล้ว
ชัดแล้ว
คนของเจ้าเขา
เออ
ชัดแล้ว
ไม่ให้เขาไม่ให้พวกที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปหา ไปอยู่กับคนอื่นไม่ได้
อ่าแต่มีเพื่อน แม่ของเพื่อนถามน้องโตมีแฟนยังบอกไม่เห็นมีเลย
มเหสีแล้วล่ะใช่ไหม
เออก็ต้องมาถาม
ไม่ได้มันเป็นของสูงมาแล้วก็อธิษฐานไว้ด้วย ข้าผู้เจ้าจะจงรักภักดีสวามิภักดิ์ทุกภพทุกชาติ
เขาก็บอกว่าลูกเราไม่มีไม่เห็นจะไม่ห้ามอะไรเขาไม่มี
ไม่ว่าจะอะไรยังไง
เออ
<laughs> ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะขอตามรับใช้
ตั้งปฏิญาณไว้ไง
พระ
ได้จากหลวงพ่อไป
ได้พระปิยมหาราชเหรอ อยากหลวงพ่อป่ะ
หลวงพ่อให้
หลวงพ่อให้
เออหลวงพ่อให้เธอเหรอเสร็จแน่นอน <laughs> แสดงว่าเนี่ยรอห้าเขาก็คง คือเขากับหลวงพ่อไม่รู้มันมีอะไรผูกพันกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับรอห้าเนี่ยจะได้รับคลื่นนี้ไปด้วย
อื
มันจะเหมือนกับว่าเขาคงจะมายืมพลังงานอะไร สักอย่างหนึ่งเพื่อจะบ่งบอกว่าเอ้ยนี่คนของเราและพวกคนของเราเนี่ยมานั่งนี่นะจะร้องไห้ทุกคน เขาจะมาแบบบางคนนี่นะ มันก็งงงเว้ย มากับแฟนมันก็งงๆแล้วมันก็ออกไปแล้วแล้วขับไอ้แฟนมันก็ขับรถออกไปแล้ว แล้วมันก็บอกแฟนมันหยุด แล้วก็กลับมานี่ แล้วมันมานั่งอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันมานั่งจ้องหน้าอย่างเดียวเลย มันบอกไม่รู้แต่ว่าต้องมานั่ง มันต้องมานั่งนี่แล้วบอกเธอเป็นไรไม่รู้แต่เขาก็บอกว่าเขามีเรื่องของพลังงานพวกเอ่อนางสุนันทากุมาระกุมารีอะไรไม่รู้ อันนี้ก็เป็นพวกมเหสีของเขาไง
เออเขาก็มาถามว่าใครความเขารู้จักกันนานไงตั้งแต่โรงเรียนพระแม่อะ น้องเขาไม่แฟนยังบอกไม่มีอ่ะ
อ๋อไม่เคยมี
เออ
ชอบไปรอห้าชอบไปอนุสาวรีย์รอห้าป่ะ
แฟนเลย
ไปเรียนตอนเรียนมหาลัยผ่านทุกวัน
อ๋อเธอพวกนี้ไม่รอดหรอกมันอยู่แถวนั้นแหละ
เขาเรียนอยู่ที่นั่นด้วย
เหรอไอ้นั่นเนี่ยไอ้ไอ้คนนึงไอ้คนนึงมาเกิดที่นั่นเลยอ่ะ
เรียนอยู่ในของเอ่อ
แต่ว่าตอนนี้อะที่ทำงาน ก็มีทุกวัน เพราะว่ามีศาลหลวงพ่อโอภาสี
หลวงพ่อวาสี
ตรงริม ลงตรงริมน้ำอะค่ะ
ตุริมน้ำเหรอ
มีถือใน
มีศาลของท่านเหรอ
ในมือถือ
เป็นมือถือเป็นเป็นคาถาเหรอ
ในมือท่าน ในมือของหลวงพ่อโอภาสีเป็นรูปปั้นหลวงพ่อรห้า
ของรอห้า
อยู่ในมือหลวงพ่อโอภาสี
เป็นรูปปั้นของรอห้าเหรอ เขานับถือกันอยู่ อันนี้ปู่โตเขาก็ทำถวายรอห้าเนี่ย ครัวโต นี่นะ วัดระฆังสร้างถวายรอห้าอันนี้มาเอาหัวมันนี้
เอาหัวไป
ขอให้ ญาณบารมีของเธอสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้เธอ มีความเจริญรุ่งเรือง ขอให้เธอ ได้พบแสงสว่าง ได้สร้างบุญสร้างกุศล ได้เป็นผู้ เข้าถึงความเจริญสูงสุดเดินตามรอยของ สมเด็จพระปิยมหาราช ให้ได้เธอเป็นคู่บารมี คู่จิตคู่ใจ คู่สร้างกุศล สาธุอันนี้เรียนจบอะไรมา
จบอะไรมาคะ
เรียนจบอะไร
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
ความสัม
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
รัฐศาสตร์
เหรอ
<laughs> เหรอ
โอ้โห
<laughs> นักการทูตนี่เอง
ไม่ธรรมดาเพราะโลห้าเนี่ยเขาชอบส่งลูกหลานเขาอะไปเรียน
ธรรมดา
นักการทูตไง
นักการทูตทั้งนั้น
โอ้เหรอ
ใช่
เธอเอาชื่อมาเลยเธอมาเป็น
เออมันเป็นสมาชิกเลย
<laughs> เป็นนักการทูตเลยหลวงพ่อเลย
กลุ่มชนและกลุ่มชี
อะเอาเบอร์โทรชื่อเลย
เอาไม่ค่อยกล้า
นี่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 ชื่อมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันอาจจะให้เธอ
ไปหามา
ช่วยบริหารประเทศชาติ
เออ
เราก็จัดเซตทีม
รับงาน
ตอนนี้เธออยู่กระทรวงต่างประเทศยัง
อยู่กระทรวงพาณิชย์
กระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์
กระทรวงพาณิชย์
ได้ได้พวกนี้ยังอยู่กระทรวงเท่านั้นแหละเพราะว่าเป็นเป็นกระทรวงของเวียงวังข้างหน้า
อ๋อ
อ่าเนี่ยพวกในหลวงสมัยก่อนเนี่ยเขาจะให้คนที่เกี่ยวข้องเชื้อสายเขาเนี่ยดูแลดูแลวันนี้ใครว่าไอ้กระทรวงมหาดไทยก็มี
ที่ว่าตอนไปสมัครใช่ไหม
ไม่จะ หายหลวงพ่อ
ตอนเข้า
แต่ยังสอบไม่ติดเลย
ไป
อะไรนะ
ยังไม่ได้บรรจุเลยค่ะ
ยังไม่บรรจุเลยครับ
ยังไม่ได้บรรจุ
เดี๋ยวไปนักการเมืองเลย
เข้านักการเมืองเลย
เป็นนักการเมืองเลยลูก
เธอตามฉันแล้วกันเธอไปคิดอะไรมาก
อ่า อ่า
อยู่ใกล้
ถ้าเธอเรียนระหว่างประเทศมาเราต้องเราต้องการคนประเภทนี้ทำให้ประเทศชาติเป็นที่รู้จัก
อ่า
เพื่อว่าจะได้จะได้มีสัมพันธ์การค้าและก็
หลวงพ่อคะอีกสองอาทิตย์หนูจะไปสอบ
ๆอีกสองอาทิตย์จะไปสอบครับ
เออขอพรหลวงพ่อเลยลูก
ไม่มีปัญหาเธอไม่ต้องไปหวังเรื่องสอบอะไรหรอกเธอเข้าใจไหมว่า
เบอร์โทร
เธอไปเป็นนักการเมืองเลยดีกว่า
เออ
ข้ามขั้นข้ามขั้น
ไปเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศไปเลยเดี๋ยวฉันฉันสั่งเธอเองไม่ต้องกลัว
ขี่น้อยไง ขี่น้อยก็ถือได้
ณเวลานี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวบอกให้เพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่ได้ไป
เก้าค่ะ
สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
เอายี่สิบเก้า
กำลังดีกำลังดีคนรุ่นใหม่นะเด็ดเด็ดเดี๋ยวก่อนถ่ายก่อนเด็ดเพราะว่าเราต้องการคนรุ่นใหม่เพื่อที่จะเพื่อที่จะบริหารประเทศไม่เอาประเภทเด็กรุ่นใหม่ที่ไม่มีคุณธรรมเช่นไม่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ไม่รักชาติไม่รักกษัตริย์ไม่รักศาสนาไม่รักบาปบุญคุณโทษพวกนี้เราไม่เอาเราต้องไปไฟเพื่อที่แบบว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่เธอต้องเป็นหัวหน้าทีมเด็กรุ่นใหม่มีคุณธรรมเช่นความกตัญญูเป็นเรื่องสำคัญเคารพอ่อนน้อมเร็วกระทั่งถึงมารยาทความเป็นไทยและเป็นคนที่จงรักภักดีต่อบุรพกษัตริย์ที่กอบกู้ประเทศชาติมาและพระพุทธศาสนาที่เป็นเหมือนแกนสำคัญของคนไทยพวกกษัตริย์ทั้งหลายที่เขามาเป็นกษัตริย์เนี่ยเพราะเขาเป็นสมมุติเทพจะต้องมาปกปักรักษาดูแลคุ้มครองพระพุทธศาสนาอันนี้ไหว้พระสวดมนต์นะป่ะ
ต้องบอกให้เขาทำ
ทำไหมตอนเนี้ย
ด้วยใจของตัวเองก็อยากจะทำอยู่แล้วใช่ไหม
กำลังทำ
นี่แหละอะไรนะ
กำลังทำอยู่
กำลังทำอยู่ค่ะ
กดไม่เป็นไรต่อให้รู้ไว้ว่าแต่เขาก็เป็นเด็กดีเปล่าอ่ะ เด็กดีป่ะ
ดี
ไม่ confirm เขาเป็นคนรักพ่อรักแม่เปล่า
ดี ก็ดี
กตัญญูเปล่า
อ่า ดีค่ะ
ถ่ายตรงนี้
กตัญญูใช่ไหม มีน้ำใจเปล่า
ถ่ายเก็บไว้ก็ได้เผื่อมันหายถ่ายแล้วก็
ฉลาดเรียบร้อย
ถ่ายแล้วก็ติดหัวใจไว้
ฉลาด
อะไรนะ เอาแต่ใจตัวเอง เหมือนกับแบบว่าคุณหนูอย่างนี้เหรอ
ใช่แต่ใจ
เขาอยู่ในวังไง